ກຳລັງແຫ່ບັ້ງໄຟພີ່ນ້ອງຕອນນີ້ເນາະ ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນຊິຈູດບັ້ງໄຟ ຂຶ້ນສູງຂະໜາດ ມາອີກແລ້ວ ມາອີກແລ້ວ ລົງຂີ້ຕົມ <laughs> เซ็ตมาเลย อาผู้สาวลงขี้ตม <laughs> ผู้บ่าวยุคเก้าสิบเอ็ดมาเลย ผู้บ่าวยุคเก้าศูนย์ สบายดีพี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนยังอยู่ที่เมืองจำพรแขวง Savannakhet บ่าวสอนอยู่ที่บ้านคำน้อย เมืองจำพร พอดีขี่รถกายทางมาเห็นเขาเจ้าจัดงานบุญบั้งไฟ ที่พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศ บุญบั้งไฟเพิ่นจัด แต่หัวปีขนาดเลยเนาะ ธรรมดาตาม ยี่สิบสองของสิบสี่กับแม่นพอแล้วเดือนหกลาวเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันฮอดเดือนหกเทื่อเพิ่นจัดก่อนก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย แล้วแต่ความสะดวกของไผของลาวเนาะของบ้านไผบ้านลาว เมื่อกี้นี้บ่าวสอนเจอหมู่คนหนึ่งเนาะเพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์กันอยู่ทางเมืองจำพรนี่แหละ เจอกันอยู่กลางทางเนาะเพิ่นก็เลยชวนบ่าวสอนมาเนาะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆเนาะ บ้านคำน้อย ตั้งอยู่แคมเส้นทางไปเมืองจำพรไปแก่งกอก บ้านใหญ่ขนาดไหนเนี่ยบ้านคำน้อยนี่ก็ได้ มีตลาดนัดเนาะมีวัดสองวัดผู้พี่น้องเอ้ย เส้นทางออกไปหลักสามสิบห้านี่ บุญบั้งไฟพี่น้องเอ้ยเพิ่นจัดอยู่วัดที่ ครับครับพี่น้อง บ้านคำน้อย เอาสอนที่ว่าเขาเลิกงานนะได้ขี่รถกายบางทีนี้เนาะพอดีเจอหมู่หมู่ชวนมากลับมาเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย บุญบั้งไฟมีบั้งไฟใหญ่อยู่บ่มื้อนี้ โอ้บรรยากาศกำลังคึกคืนตอนนี้กำลังแห่เบิ่งดูเป็นอะไรโอ้ผู้เฒ่าผู้แก่กำลังแห่นี่กำลังสิแห่บั้งไฟบ่บุญบั้งไฟบ้านคำน้อย วันที่สิบเจ็ดมีนามื้อนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกำลังฟ้อนกำลังแห่กองกองตุ้มบั้งไฟพี่น้องบั้งไฟเนี่ยกำลังแห่บั้งไฟพี่น้องตอนนี้เนาะจะน้อยเพิ่นสิจูดบั้งไฟแห่บั้งไฟแห่กองตุ้มบรรยากาศบนบั้งไฟเข้ากับเข้ากับอากาศอากาศจะร้อนมาดิวงดนตรีวงใหญ่มาเสพมาครบงานยังบ่รู้ว่ามันวงใดเทื่อเนาะจะน้อยสิไปเบิ่งพี่น้องงานบุญบั้งไฟบ้านคำน้อยใกล้หลักสามสิบห้าเนาะเมืองจำพรแขวง Savannakhet วงใดเนี่ยไอ้วงใดนี่หนุ่มแสงเดือนโอ้ของอาจารย์ลอยบ่วงอาจารย์ลอยเนาะโอ้เพิ่นมาอยู่บ่โอ้ไปอุบลเลยหนุ่มแสงเดือนมาจากเมืองสงขลาเนาะโอ้วงหนุ่มแสงเดือนมือแรงนะเพิ่นสิเสพเพิ่นสิครบงานนะ ประเพณีลาวเฮาเนาะบุญบั้งไฟอยู่ทาง Savannakhet เนี่ยเพิ่นก็สิแห่แบบนี้แหละพี่น้องเนาะแห่กองตุ้มกองกองยาวเนาะแต่มีบั้งไฟขายพร้อมนี่บั้งไฟบั้งไฟนี่บั้งไฟน้อยบ่าวพรแม่นบ่บ่าวพรนี่บ่าวพรนอนอยู่นะยูทูบเบอร์ดังทางเมืองจำพรเนาะโอ้
สอน
เพิ่นนี่แหละ
ทัว
โดยโดยเพิ่นนี่แหละพามาเนาะเมื่อกี้นี่ขี่รถสวนกัน
โดย ไอ้ผู้ที่ไปพ่อกับบ่าวสอนบ่าวสอนเพิ่นขี่รถสวนทางกันพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเจอเพิ่นก็เลยว่าเออบ่าว
โดยโดยขอบใจขอบใจอะไร
สอนเพิ่นมา
โดย
ถ่ายบุญบั้งไฟบุญประจำปีบ้านคำน้อย เมืองจำพร
บ้านเจ้าบ่คำน้อยนี่
บ้านคำน้อยนี่เป็นบ้านของเมืองจำพรแต่บ่แม่นบ้านของบ่าวพรแต่เป็นในเมืองเดียวกัน
อ๋อ เจ้าอยู่บ้านไหนเจ้าฮะ
อ่าข่อยบ่อยู่อยู่แคมป์สุยบ้านบ้านแคมป์สุยเลยบ้าน
อ๋อบ้านหยัง
อยู่รถแย่
บ้านนอนแยงอ๋อโดยโดยโดยไปไปมวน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 โอ้ขากเลยสุดยอดเลย
ได้โอกาสได้มา
โดย
เห็นกับบ่าวสอนออนทัวร์บ่แม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดยขอบใจอะไรดีใจให้กัน
ก็เลยว่า ไปเห็นแวบๆอ้าวคือว่าไผเด้อบ่าวสอนว่าก็เลยว่าตีโค้งรถกลับคืนว่าอ้าวบ่าวสอนว่าไปถ่ายงานบุญบั้งไฟบ้านข่อยบ่ว่าซั่นนะ
โดยกำลังถ่ายรูปงัวอยู่
โอ้ป่าป่ะบ่าวสอนไปไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งไป
ถ่ายทงนาอยู่ไป อ๋อ โดยโดยโดยเอ้
โดยสบายดี
สองไหนน้อนี่
สัญญาที่เมืองส้น
สัญญาที่เมืองส้นเป็น
โดยถือว่ามาแต่เมืองส้นพี่น้องมาแต่เมืองส้น
มาจากชลบุรีผู้
มามาแต่เมืองส้นนะบุรีจังได้กะ
โอ้ มาคนเดียวบ่
มามาคนเดียวจัน
โอ้
จังได้กะฝากส้มฝากเสียในเด้อพี่น้องทั้งสองบาวสัญญาเด้อ
สัญญาที่เมืองส้นเนาะภาษาลาวภาษาไทย
ภาษาไทย
ภาษาไทยเนาะ
โดย
อยู่บ้านไหนเมืองส้นฮะ
อยู่บ้านดงนางงามไตวัดพระธาตุโพนงาม
โอ้แถวนอกแถวนอกบ่
ถือว่าเดือนสี่เพ่งนี่กะงานบุญบ้านคอยจัน
เดือนสี่เพลง
โดยไปได้ไปลิ้นได้
บุญบังไฟบ่
โดย
โอ
ถือว่าจะนักจะเต็มทางนั้นกะ
้ โดยโดยโดยอ่ายินดีที่รู้จักเด้อโดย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 อ่ะกำลังที่จุดบังไฟตอนนี้ฟ้าไปส้มไปเสียบังไฟพี่น้องเลยวงดนตรีนมแสงเดือนเพิ่นมาเสพในงานมื้อนี้เนาะเป็นวงดนตรีวงใหญ่จากเมืองสองคอนแขวง Savannakhet เนาะวงใหญ่พอๆกับนมผู้ไทยสาวแป้งเนาะไปดีสาวซื้อโออิชิแน่ปองเท่าไหร่นี่ ปองเท้าสองพันปองสั้นมีบ่บ่มีปองสั้นเนาะเอาปองยาวก็ได้สามปองอืมแค่ฮ้อนแค่ฮ้อนฮะปองสั้นก็มีเอาปองยาวเลยเอาบ่ปองยาวเอาปองยาวสามปองมันฮ้อนหลายแม่ค้ามาทางใดเนาะ
มาแต่ทางบ้านนาเตย
นาเตยบ้านไผ่บ่เนาะ
แมน
อ๋อ
จะทานเดินเถิกมาดก
อะไปเบิ่งเขาจูดบั้งไฟป่ะเนี่ยมีบั้งไฟหลายอยู่แต่ว่าส่วนหลายมีแต่บั้งไฟน้อยเนาะบั้งไฟล้านบั้งไฟแสนแล้วบ่มีกำลังที่จูดบั้งไฟนะพี่น้องรอลุ้นเบิ่งว่ามันจะขึ้นหรือบ่เนาะสวัสดีผู้เบ้ามาได้บ้านใดเนาะนี่บ้านคำน้อยโอ้บ้านเจ้าภาพเนาะโอ้บังบังไฟหยังนี่บังไฟพันบ่จักจักแสนนี่เจ็ดร้อยบาทโอ้รับประกันขึ้นเนาะเจ็ดร้อยบาทนี่โอ้โอเคโอเคอ่ะขอบใจขอบใจเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังชี้จุดบังไฟพี่น้องนี่รอถ่ายที่ตามพับส้มเบิ่งกันเนาะว่าจะขึ้นหรือบ่บังไฟบังไฟน้อยเนาะบังไฟพันบ่บังไฟทอ พี วี ซี อ๋อจับจูดเลยพี่น้องเลยโหดขนาดปาโทจับจูดเลยควันก้มเลยโอ้ จับจูดป่าโหดอะไรกำลังจะจูดอีกบางหนึ่งจับจูดเลยขึ้นสูงขนาดควันกุ้ม <laughs> เอาบังไฟขึ้นก็เอาลงที่ตมเนาะ <laughs> โอ้บังไฟขึ้นก็เอาลงที่ตมคือกัน ขึ้นหรือบ่ขึ้นเอาลงหมดเดี๋ยวนี้ <laughs> เอาบังไฟขึ้นเอาลงที่ตมบ่
เจ้าเจ้า
โอ้ หมดเกี่ยวเนาะโอ้ยโทษโทษโทษละโอ้โอเคม้วนม้วนเชื่ออย่างเดียวเนาะโดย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 โอ้ม้วนนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยบุญบังไฟบ้านคำน้อยขึ้นหรือบ่ขึ้นนี่เอาลงที่ตมอย่างเดียวเพราะว่าเพิ่นโจดไกลทงนาคนหลายเลยมานี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วลงที่ตม <laughs> เด็ดมาเลยบุญประเพณีเนาะปีหนึ่งมีเท่านึงม้วนซื้ออย่างเดียวพี่น้องเอ้ยมันอยู่ไกลทงนาบังไฟยังไงบังไฟมื่นโอ้บังใหญ่ขนาดนั้น
สร้างมาแต่ไสเนาะของทีมงานนะบึงว่าบ่ได้
โอ้มาแต่เบิ่งว่านครชัยสอนบังไฟมื่นพี่น้องเอ้ย
ยอดยอด
โอ้คักคักคัก
อันมามาใน
กำลังจะจูดบังไฟพี่น้องเอ้ยจูดเรื่อยๆเนาะบังไฟหลายอยู่มานี่ขึ้นสูงขนาดควันกุ้มเลยเนาะไปไหมเขาจะจูดละ <laughs> นะบังไฟขึ้นแล้วบุขึ้นเอาลงที่ตมอย่างเดียวเดี๋ยวนี้บ่สนใจยังเนาะเพิ่นม่วนซื่นพี่น้องเอ้ยเนาะบุญบังไฟปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งผู้บ่าววัยรุ่นยุคเก้าสิบนี่ <laughs> สมงทรงบ่เพิ่นขึ้นสูงขนาดถ่ายจนบ่ทันป้าต้องขึ้นสูงขนาดไวไวเพิ่นจูดไวขนาดเนาะขึ้นแล้วบ่ขึ้นเอาลงที่ตมอย่างเดียวนี่ ขึ้นสูงค่ากระดาษ คุ้มเลยควันนะ นอนเลย
บ่ไหวแล้วบ่ นอนเลย พอบ่ไหวแล้วเขาเจ้าว่าเนาะ
นอนคาบวกเลย
แม่
ทางพี่บันลงหนองพี่น้องเลย ทางเมืองนะบันลงจีตม มวนหาขนาดบุญบังไฟบ้านคำน้อย คนหลายพี่น้องไอ้คนหลายขนาดเนาะบุญบังไฟบ้านคำน้อยมันนี่มวนขนาด กับรักที่จุดบังไฟ จากน้อยจากน้อย โอ้ ขึ้นสูงขนาด อาบุสาวลงที่ต้ม คัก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  ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอ้ยคักขนาด บุญบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง มวนคักขนาด เอ็ดมาดิ โอ้ผู้สาวลงยี่โตมาดิขากระดาษ มาดิ ผู้สาวลงยี่โตแล้วมาดิ มวนมวนมวนพี่น้องเลย ผู้บ่าวยุคเก้าสิบ
เฮ็ด
เอ็ดมาดิ
ยุคเก้าศูนย์เฮ็ดแล้วเออ
ผู้บ่าวยุคเก้าศูนย์
เทศ <laughs> รุ่นวินเทจอาจารย์สอนเลยเออ
รุ่นวินเทจวะ
รุ่นเออแมนสุดยอดเลยระวังแต่ถือกินนมก็สั่นละ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาเรื่อยๆผู้ใดผู้ท่านได้ลงเสร็จหมด ขากระดาษโอ้ กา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  ไปแล้วผู้สาวผู้สาวไปดิ เอาแต่ผู้สาวได้ลงมาดิเออ เอ๊ะผู้สาวผู้งามเซ็ตที่สองวัด ปาทำปาทำให้ดำหน้าบ่ เอ๊ะผลงานกับเซ็ตบาดิ ใครจะมีหนองน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงที่ตมแล้วก็มาลงหนองน้ำนี่ล้างตนล้างโตออก ไปลงที่ตม ไป มาได้บ้านใดนี่
ขี้คร้านซักเครื่อง
พวกน้องมาได้บ้านใด
ฮะ
มาได้บ้านใด
บ้านคำน้อย
คำเนี่ยก็
คำน้อย
คำน้อยบ้านนี่อ๋อบ้านเจ้าภาพเนาะจะได้เขาเอามาลงที่ตมแล้วจะหน่อยเนี่ย <laughs> แล้วไปอีกแล้ว เซ็ต เอ็ดมาเลย ลงจิตโตมาแล้วผู้สาวเนี่ยคนงามๆมีแต่ขี้ตมบาดเนี่ยกักกักกักเออม่วนม่วนพี่น้องเอ้ยบุญบั้งไฟบ้านคำน้อยเมืองจำพรแขวง Savannakhet บ่าวสอนหากลับมาครั้งแรกครั้งทำอิฐนี่โอ้สุดยอดเลยเนาะพระเจ้าลิ้นม่วนสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางนี้เนาะ
กลับกันเด้อ
ไปอยู่ที่ไม่แห้ง
กลับกันเด้อบ๊ายบาย
เอาบาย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 
สองอย่างก็
อันจังได้กาพาเขาติดตามช่องบ่าวสัญญาถิ่นเมืองส้นในเด้อพี่น้อง
สัญญาที่เมืองชนโอเค
โดยจังได้กาพา
เนาะ
เขากดไลค์กดแชร์พากดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเพราะว่าช่องน้อยๆอยากให้มีกำลังใจนะจังได้กา
เพิ่น วิถีชีวิตเนาะ
โดยจังได้กาพาพากในเด้อพี่น้องบายบาย
สายวิถีชีวิตโดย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  บายบายโอเคไปแล้วไปแล้วเอ็ดเอ็ดมาเด้อเอามักม่วนขนาดนะโหนี่ก็เป็นคลิปภาพงานบุญบั้งไฟบ้านคำน้อยนะเมืองจำพรแขวง Savannakhet พี่น้องเนี่ยวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนมือแรงนะเพิ่นสิเสพครบงานเนาะม่วนซื่นคึกคืนขนาดบุญบั้งไฟบ้านคำน้อยพี่น้องมาซอนบ่เคยมาจักเทื่อเดี๋ยวนี้เป็นเทื่อทำอิฐเลยเนาะประทับใจหลายม่วนซื่นคึกคืนวงใหญ่ขนาดได้วงหนุ่มแสงเดือนนี่ก็เทียบเท่ากับสาวแป้งกับหนุ่มผู้ไทยพอแล้วเนี่ยเพิ่นเป็นอ่าเป็นดนตรีสดขายเบียร์เนาะเวทีของเพิ่นเนาะเวทีใหญ่ขนาดบ่ฮู้ว่าตู้เบสข้างละเท่าใดเสียงกลางนี่สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดดอกเนาะเสียงกลางรถสิบล้อนี่สองสามคันโหเนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้บ่าวสอนจะขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงโชคมาเงินคำร่ำรวยสบายดี ສະບາຍດີຜູ້ສາວມາໄດ້ດອງບໍ່? ໂອ້ ສົມພໍເຮັດງາມ ບັ້ງເຂົ້າຫຼາມກໍມີນີ້ຟ້າ.